สวัสดีค่ะ พวกเราเป็นตัวแทนจากกลุ่มที่ สอง จะมานำเสนอผลการทดลองที่ สิบ เรื่องลักษณะสมบัติมอเตอร์เหนี่ยวนำสามเฟส โดยมีจุดประสงค์ดังนี้นะคะ เพื่อปฏิบัติการหาลักษณะสมบัติของมอเตอร์ในสภาวะปกติ เพื่อปฏิบัติการหาลักษณะสมบัติเมื่อแรงดันเปลี่ยนแปลง เพื่อปฏิบัติการหาลักษณะสมบัติของสลิปมอเตอร์เมื่อความต้านทานโรเตอร์เปลี่ยนแปลง ปฏิบัติการแสดงลักษณะสมบัติตลอดย่านความเร็วรอบ ปฏิบัติการหาประสิทธิภาพและแยกส่วนความสูญเสียในมอเตอร์เหนี่ยวนำค่ะ ลำดับขั้นตอนการทดลองนะคะ ลำดับแรกนะคะ เราจะทำการหาลักษณะสมบัติของมอเตอร์เหนี่ยวนำแบบวงกระรอกนะคะ โดยเราจะต่อมอเตอร์แบบเดลต้าและเริ่มเดินมอเตอร์ตัวเปล่าที่แรงดันตามตารางค่ะ แล้วก็เพิ่มโหลดทางกลให้มอเตอร์นะคะ โดยต่อเข้าที่ servo drive ค่ะ และปรับกระแสให้ได้ตามตารางโดยการปรับที่ torque ใน servo drive นะคะ ต่อไปนะคะ เราจะเพิ่มโหลดทางกลให้กับมอเตอร์ โดยปรับไปที่ torque control ให้ได้ ไอ หนึ่ง ได้ตามตารางนะคะ โดยเราจะกำหนด วี หนึ่ง ค่ะให้ได้เท่ากับ หนึ่งร้อยสิบ โวลต์นะคะ แล้วก็ทำการปรับ torque ให้ได้กระแส ไอ หนึ่ง ตั้งแต่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ตอน no load บันทึกกระแสมาแล้วนำไปคำนวณหาเปอร์เซ็นต์ของ ไอ หนึ่ง นะคะ หลังจากนั้นทำการบันทึกค่าความเร็วรอบ P in และนำมาคำนวณหาค่า P out และ power factor ค่ะ ตารางที่สองนะคะ เราจะทำคล้ายกับตารางที่หนึ่งนะคะ แต่ต่างกันที่เราจะปรับแรงดันไปที่ สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะคะ แล้วก็ปรับ torque ที่ servo drive นะคะ ให้ได้กระแสตั้งแต่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ตอน no load บันทึกกระแสและนำมาคำนวณหาค่าเปอร์เซ็นต์ของ ไอ หนึ่ง นะคะ และบันทึกค่าความเร็วรอบ P in และ P out P แล้ว P out power factor นำมาจากการคำนวณค่ะ
ในลำดับขั้นตอนการทดลองที่สองนะคะ จะเป็นการหาลักษณะสมบัติของมอเตอร์แบบ slip ring ค่ะ โดยที่ตัวนี้นะคะเราจะใช้มอเตอร์แบบ slip ring นะคะ ต่อแบบ Y หรือก็คือต่อแบบ star นั่นเองค่ะ แล้วทำการลัดวงจรของโรเตอร์จากนั้นนะคะ เราจะค่อยๆ ปรับแรงดันนะคะ ให้กับมอเตอร์นะคะ จนถึงพิกัดนั่นก็คือ สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะคะ โดยที่เราจะมีทำการวัดค่าของกระแส แล้วก็ตัวนี้นะคะ เราจะมีการจ่ายโหลดเป็นลำดับขั้นตอนในการถัดไปค่ะ ในตารางที่ สาม นี้นะคะ ตัวนี้เราจะทำการลัดวงจรของโรเตอร์ไว้เฉยๆนะคะ เราจะไม่มีการจ่ายโหลดค่ะ โดยที่เราจะปรับค่ากระแสนะคะ ให้ได้ตามที่เราได้คำนวณไว้ นั่นก็คือ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ตอนที่ no load นะคะ เราจะวัดค่านะคะ แล้วก็ทำการคำนวณ ซึ่งเราได้ ห้าสิบแปดจุดหกสองเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ต่อมานะคะ เราก็จะทำการวัดค่า P in ค่ะ แล้วก็ใส่ค่า P in ลงในตาราง ซึ่งตัว P out แล้วก็ power factor นี้นะคะ เราจะทำการคำนวณค่ะ จากที่สังเกตเห็นนะคะ เมื่อเราทำการ ปรับค่ากระแสเพิ่มขึ้นนะคะ ค่าของ P in นั้นนะคะ ก็จะมีค่าเพิ่มมากขึ้นค่ะ ต่อมานะคะ การทดลองที่ สองจุดสอง นะคะ เราจะให้มอเตอร์นี้นะคะ เราจะทำการจ่ายโหลดนะคะ จ่าย REXT นะคะ ค่าสูงสุดเข้าไปค่ะ โดยที่ REXT ของเรานะคะ จะมีค่าอยู่ที่ สิบสามจุดหนึ่ง โอห์มนะคะ ต่อเฟส เมื่อเราทำการวัดนะคะ เราจะทำการวัดคล้ายๆกับตัวของตารางที่ สาม เลยค่ะ นั่นก็คือเราจะทำการปรับค่าของกระแสนะคะ ให้ได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ตอนที่ no load นะคะ เมื่อเราทำการคำนวณแล้ว เราจะได้ หกสิบจุดสามสี่เปอร์เซ็นต์นะคะ ตัวนี้ก็จะคล้ายๆกับตัวตารางที่ สาม เลยนะคะ เพราะว่าเมื่อเราทำการปรับค่ากระแสเพิ่มมากขึ้นนะคะ ค่า P in ที่เราวัดได้นะคะ จะมีค่าเพิ่มมากขึ้นค่ะ ส่วนตัว P out กับ power factor นี้นะคะ เราจะทำการคำนวณเอาค่ะ
ลำดับขั้นตอนการทดลองนะครับ สาม นะครับ ให้เราปฏิบัติแสดงลักษณะคุณสมบัติ ความเร็วรอบกับแรงบิดตลอดย่านความเร็วรอบนะครับ สามจุดหนึ่ง นำมอเตอร์แบบกงกระรอกต่อแบบ Y นะครับ เริ่มเดินโดยค่อยๆ เพิ่มแรงดันจนเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับของพิกัด ได้ความเร็วรอบเป็น พันห้าร้อย รอบนะครับ สามจุดสอง นะครับ เราจะตั้งจะทำการตั้งค่า servo drive ไปที่ไปที่โหมด Speed Control นะครับ ต่อจากนั้นกด Stop ที่ชุด แอล ซี ดี นะครับ เพื่อบันทึกแรงบิดที่ได้จากช่องแสดงแรงบิดโดยออสซิโลสโคปนะครับ เราทำการให้ Channel หนึ่ง ของออสซิโลสโคปเป็นความเร็วนะครับ ตั้งไว้ที่ สองร้อย มิลลิโวลต์นะครับ และ Channel สอง เป็นแรงบิดที่ตั้งไว้ ห้าร้อย มิลลิโวลต์นะครับ สามจุดสาม นะครับ ลดแรงดันเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ทำการทดลองดังข้อ สามจุดหนึ่ง และ สามจุดสอง นะครับ ครับ จากที่เราเห็นนะครับ รูปแรกทางด้านซ้ายมือนะครับ เราจะรูปแรกนั้นจะเป็นการต่อแบบกรงกระรอกนะครับ เราจะจ่ายแรงดันที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์และ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของมอเตอร์แบบกรงกระรอกนะครับ เราจะเห็นได้ว่ากราฟนั้นมีความแตกต่างกันนะครับ สอง นะครับ ทางด้านขวามือจะเป็นรูปแบบ wound rotor นะครับ เราจะจ่ายแรงดัน ร้อยเปอร์เซ็นต์นะของมอเตอร์แบบ wound rotor นะครับขณะต่อโหลด แล้วเราจะทำการเบรกมันนะครับทำการ stop มันเพื่อดูปฏิกิริยาผลตอบสนองของมันนะครับ ว่าเป็นอย่างไร เราดูได้จากออสซิโลสโคปเลยนะครับ
ผลการทดลองที่หนึ่งนะครับ ให้นำผลการทดลองจากหัวข้อที่ หนึ่งจุดหนึ่ง และ หนึ่งจุดสอง นะครับ มาเขียนกราฟลักษณะสมบัติแรงบิดและความเร็วรอบให้อยู่ในรูปเดียวกันนะครับ โดยให้ความเร็วรอบนะครับอยู่ในแกน x จะเห็นได้ว่าความเร็วรอบที่ หนึ่งร้อยสิบ โวลต์นะครับ จะเปลี่ยนแปลงค่อนข้างมากนะครับ เมื่อแรงบิดเพิ่มขึ้น และความเร็วรอบที่ สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ จะมีการเปลี่ยนแปลงไม่มากนะครับ เมื่อแรงบิดเพิ่มขึ้น ผลการทดลองที่สองนะครับ ให้นำค่ากระแสไฟฟ้าประสิทธิภาพและตัวประกอบกำลังจากหัวข้อที่ หนึ่งจุดหนึ่ง และ หนึ่งจุดสอง นะครับ มาเขียนเป็นความสัมพันธ์ระหว่างกระแสและสลิป โดยให้สลิปอยู่ในแกน x นะครับ ก็จะได้กราฟออกมาดังรูปนะครับ จากรูปนะครับ เส้นที่มีเส้นสั้นๆนะครับ จะเป็นค่าของกราฟเส้นกราฟของกระแส power factor และประสิทธิภาพนะครับ จากหัวข้อที่ หนึ่งจุดสอง นะครับ และเส้นที่มีค่ายาวๆนะครับ ก็จะเป็นเส้นของกระแส power factor และประสิทธิภาพจากหัวข้อที่ หนึ่งจุดหนึ่ง นะครับ จะเห็นได้ว่าเส้นกราฟจากหัวข้อที่ หนึ่งจุดหนึ่ง นะครับ จะมีช่วงของกระแสสลิปนะครับ ค่อนข้างมากนะครับ นั่นเป็นเพราะว่าความความเร็วของมอเตอร์นะครับ มีการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างมากนะครับ และเส้นของกราฟที่หัวข้อ หนึ่งจุดสอง นะครับ จะมีระยะช่วงระยะที่สั้นนะครับ นั่นเป็นเพราะว่าความเร็วรอบไม่ค่อยเปลี่ยนนั่นเองนะครับ
สำหรับผลการทดลองที่สามนะครับ เราได้นำผลจากการทดลองหัวข้อที่ สองจุดหนึ่ง และ สองจุดสอง นะครับมาเขียนกราฟนั่นก็คือมอเตอร์ระหว่างต่อโหลดกับไม่ต่อโหลดนะครับ เส้นสีฟ้านี่คือเส้นที่ทำการต่อโหลด สิบสอง โอห์มต่อเฟสนะครับ ส่วนเส้นสีส้มนี่คือเส้นที่ไม่ต่อโหลด ส่วนกราฟในแกน x คือความเร็วรอบนะครับ แกน y คือแรงบิดหรือ torque นะครับ จะสังเกตได้ว่านะครับที่ต่อโหลดนั้นนะครับ ที่แรงบิดสูงสุด ไปจนถึงความเร็วรอบสูงสุดนั้นนะครับแรงบิดจะมีการลดลงนะครับ เริ่มตั้งแต่ที่ความเร็วรอบประมาณ สี่ร้อย นะครับ แตกต่างจากขณะไม่ต่อโหลดนะครับ จะเห็นว่าแรงบิดนั้นจะไม่ลดลงเลยนะครับ จนกว่าจะมาถึงที่ หนึ่งพันหกร้อย รอบนะครับส่วนในผลผลการทดลองที่สี่นะครับ เราได้นำค่า ไอ หนึ่ง ไอ สอง นะครับ แล้วก็ประสิทธิภาพค่า พี เอฟ นะครับ จากการทดลองที่ สองจุดหนึ่ง และ สองจุดสอง นะครับ มาเขียนดังกราฟนะครับ เส้นสีฟ้าและสีเทาตรงนี้นะครับ ก็คือเส้นสีฟ้าก็คือ ไอ หนึ่ง ครับ ขณะที่ยังยังไม่ต่อโหลดนะครับ ส่วนเส้นสีฟ้าคือประสิทธิภาพขณะไม่ต่อโหลด ในแกน x เนี่ยคือค่าสลิปนะครับ ส่วนในแกน y คือค่า ไอ หนึ่ง กับค่า พี เอฟ ในส่วนของสีเหลืองนี้คือค่า ไอ หนึ่ง ขณะที่ทำการต่อโหลดนะครับ ส่วนสีเขียวคือค่าประสิทธิภาพขณะทำการต่อโหลด จะเห็นได้ว่าขณะที่ไม่ต่อโหลดนะครับ ค่า ไอ หนึ่ง และค่าประสิทธิภาพนั้นมีค่าใกล้เคียงกันนะครับ ระหว่างสลิปกับค่า พี เอฟ แต่ถ้าในส่วนของหลังจากต่อโหลดแล้วนะครับ เมื่อค่าสลิปมาถึงค่าจุดจุดหนึ่งนะครับ ประสิทธิภาพจะลดลงอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับ ส่วนในส่วนของกระแสนั้นก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ เช่นเดียวกันกับขณะที่ยังไม่ได้ทำการต่อโหลดนะครับ ในส่วนของคำถามข้อที่หนึ่งนะครับ ถ้ามอเตอร์รับแรงดันไม่เต็มพิกัด จะทำให้แรงบิดสูงสุดมีค่าลดลง ถ้าทำการเขียนลักษณะสมบัติของแรงบิดตั้งแต่เริ่มต้น จนถึงความเร็วซิงโครนัสจะมีรูปร่างอย่างไรคำตอบนะครับจะมีรูปร่างเป็นเหมือนเส้นสีฟ้านี่นะครับ ส่วนเส้นสีส้มนี้ก็คืออที่แรงดันพิกัดนะครับ แรงดันเต็มพิกัด จะเห็นได้ว่าแรงบิดนั้นต่างกันอย่างมากเลยนะครับ ความความชันของเส้นโค้งนี้ก็คือค่า torque สูงสุดนะครับ จะทำให้ค่าค่า torque สูงสุดลดลง นั่นก็ทำให้กำลังทางกลของมอเตอร์นั้นลดลงไปด้วยนะครับ ในกรณีที่แรงดันไม่เต็มพิกัดนะครับ
ข้อที่สองนะครับ ขณะที่ความต้านทานโรเตอร์สูงขึ้นนะครับ แรงบิดก็จะแรงบิดจะเป็นยังไงครับ ตอบครับ แรงบิดสูงขึ้นจะมีค่าต่ำลงนะครับ แต่แรงบิดสตาร์ทจะมีค่าสูงขึ้นนะครับสามนะครับ ให้นักศึกษาลองประมาณคาดคะเนนะครับเขียนกราฟตลอดย่านความเร็วรอบ ถึงลักษณะของแรงบิดและความเร็วรอบ เมื่อความต้านทานทานโรเตอร์แตกต่างกันนะครับจะกล่าวได้ว่าที่ความต้านทานโรเตอร์แตกต่างกันนะครับ เส้นสีน้ำตาลนะครับ ความต้านทานของโรเตอร์น้อย ส่วนเส้นสีเทานะครับ ความต้านทานโรเตอร์จะมากครับ สรุปได้ว่าหากความต้านทานของโรเตอร์มากขึ้นนะครับ จะทำให้แรงบิดสูงสุดลดลงนะครับสี่นะครับ ในการทดลองจากข้อที่สามนะครับท่านคิดว่าเป็นมอเตอร์คลาสใดนะครับ และท่านพิจารณาจากเหตุผลใดนะครับ ตอบนะครับเป็นแบบคลาส A นะครับ เนื่องจากแรงบิดที่แรงบิดมีค่าสูง และกระแสสตาร์ทที่มีค่าสูงนะครับ หรือพิจารณาจากสูตร เค วี เอ นะครับ ต่อแรงม้า จากนั้นเทียบตารางของจูลิตเอ็กควเมนต์นะครับ สองพันแปด ห้า นะครับ ตัวประกอบกำลังขณะไม่มีโหลดจะขับโหลดเต็มพิกัดแตกต่างกันอย่างไรนะครับ ตอบคือ ตัวประกอบกำลังจะมีค่าต่ำเมื่อไม่ขับโหลดนะครับ แต่จากขับโหลดตัวประกอบกำลังจะมีค่าสูงขึ้นนะครับหกนะครับจงอธิบายแยกส่วนความสูญเสียในแต่ละส่วน ให้นำ ให้นำผลจากการทดลองที่เจ็ดมาร่วมอธิบายนะครับ ตอบคือกำลังสูญเสียทางไฟฟ้านะครับ คือ พี เอส ซี แอล นะครับ มี P core นะครับ พี เอ จี นะครับ และ พี อาร์ ซี แอล นะครับ ส่วนการสูญเสียทางกลนะครับ มี พี เอฟ แอนด์ ดับเบิลยู ครับ และ P stay ครับ สรุปและวิจารณ์ผลการทดลองนะครับ จากการทดลองนะครับ การหาลักษณะคุณสมบัติของมอเตอร์เหนี่ยวนำสามเฟสของมอเตอร์แบบกรงกระรอกและมอเตอร์แบบ slip ring จะให้สามารถสรุปได้ดังนี้นะครับ มอเตอร์เหนี่ยวนำสามเฟสประกอบด้วยโครงสร้างหลักหลักๆสองส่วนนะครับ คือส่วนที่อยู่กับสเตเตอร์และส่วนที่อยู่กับโรเตอร์นะครับ เมื่อเพลาของมอเตอร์หมุนขับเคลื่อนโหลดโดยทั่วไปจะเป็นแบบโรเตอร์กรงกระรอกนะครับ ส่วนมอเตอร์แบบวาล์วโรเตอร์นะครับ ถูกออกแบบมาเพื่อสามารถปรับแรงบิดและความเร็วรอบได้ และและคุณสมบัติของมอเตอร์เหนี่ยวนำสามเฟสนะครับ เมื่อแรงดันที่ป้อนมอเตอร์แตกต่างกัน จะทำให้แรงบิดสูงสุดลดลงตามแรงดันที่ป้อนนะครับ เช่นเดียวกับการเพิ่มโหลดความต้านทานให้โรเตอร์นะครับ จะทำให้แรงบิดสูงสุด ลดลงนะครับ ส่วนประสิทธิภาพของมอเตอร์นั้น จะสูงเมื่อมอเตอร์รันตัวเปล่านะครับ และเมื่อรอเมื่อเมื่อมอเตอร์ถูกนำมาต่อโหลดนะครับ จะเกิดการสูญเสียทางกลมากขึ้น ทำให้ประสิทธิภาพลดลงนะครับ พวกผมกลุ่มสองขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ